เอาล่ะ เราจะไปโผล่ที่ไหนกันนะ ฉันจะไปโผล่ที่ไหนกัน โอ้ นี่มันโบสถ์สีชาตินี่นา ฉันจะไปปั่นไฟดีกว่า นี่มีเครื่องปั่นไฟ ตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟพอดีเลย อ้าว นี่มันพี่ทรงกฎ สวัสดีพี่ทรงกฎ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พี่เป็นอะไรมากไหมเนี่ย โอ้ยปวดหัวเลย วันนี้หนูเป็นโควิด หนูไปตรวจมา หนูเป็นเชื้อนิดหน่อย หมอบอกว่าให้มาปั่นไฟก่อน หมอไม่อยู่ หมอวันเนี้ยเขาว่ามาปั่นไฟเหมือนกัน ฉันดูดวงให้หมอก่อน โอ้เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ดูดวงให้หมอนี่ไง ดูดวงให้หมอ ดูสิว่าหมอจะกดรับเราให้ไปหาหมอไหม อ๋อมาแล้วก็เก๊กอุ๊ยฉันว่าอย่าเพิ่งเลยดีกว่า มันมีคนมาแล้ว ใครอะใครอะ คนนี้เหรอ โอ้ว้าว มาสิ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 มันไล่ฉันเลย ป้านี่แน่ป้าไปเลยป้าไปสิ ป้า สับฉันจะวิ่งไปหาพี่ทรงกฎ สับแล้วเปลี่ยนป้าบแล้วเสียน ป้าบแล้วเหรียญลาบแล้วเสียน ไปเลยนี่วับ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 ตับไม่โกงนี่แน่ วับ ตุ๊ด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 นี่แน่ ไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เขาจะเห็นเราไหมนะ เขาไม่เห็นเราด้วยไปแล้วฉันไปแล้ว ทำไมไม่พูดไม่รู้เรื่องเลยโอเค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  เฮ้ยทำไมฉันต้องแก้รหัสเยอะกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าหมออย่างฉันนะต้องดูดวงให้เป็นเพราะฉะนั้นฉันก็เลยต้อง ปั่นเยอะไปหน่อยนะโอเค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 ปุ้มโอเคไม่โดนสีเหลืองแฮะ โอเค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 โอ้ my god ปุ้มไม่โดนสีเหลืองอีกแล้วโอเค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  ไม่โดนอีกแล้วอ่ะโดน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  โอเคโอเคเสร็จแล้วบ้าจริงเหลือสองเครื่องผียังตีใครไม่ได้อีกเลยเหรอ งั้นเราเปิด ประตูรับเลยพิศวงไส้ไก่ เข้าไปปั่นกันดีกว่า ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง ยังไม่ถึงไหนเลยเหรอ อือฮึ เวลามีคนมาฉันก็จะได้ลงลิฟต์ ลองเปิดกล่องดูสิ จะมีอะไรให้เราดูเนาะ ถ้าเพื่อนมาเห็นเพื่อนจะเอาสิ่งนี้ไปหรือเปล่ามันจะเป็นอะไรเนาะดูสิ แคมเตอร์ ไม้ตีหมาเนี่ยนะ ไม้ตีหมาโคตรไร้ประโยชน์เลยอะ ไม่รู้ว่ามีประโยชน์หรือไรประโยชน์นะฉันไม่เข้าใจเพราะฉันเป็นหมอดูฉันก็ไม่สามารถเก็บของนั้นมาดูได้ว่าไม้ตีหมานี่มันเอาไว้ทำอะไรฉันเอาไว้ตีแกเลยล่ะ ได้ ได้ โอ้หัวใจมันเต้นแรงโน่นดังทุกทีลงไปสิ ฉันลงไปแล้ว พี่เห็นแล้วล่ะ เขาเห็นแล้วล่ะ เครื่องปั่นใกล้เสร็จแล้วเรียกเพื่อนว่ามาลักก็เกต ว่ามาลักก็เกตมาลิกกู จงไม่รับโทรศัพท์ฉัน รีบไปดีกว่าก่อนที่เราจะตายกันหมด ไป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 เพราะเราคือผู้ก่อบูโลไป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  ปันตับปันตับปัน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  ก็เราตก โอเคแค่ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วฉันจะไปเปิดประตู จะไปเปิดประตูไปเลยปันปันปันเลยไปแล้วเปิดแล้วไฟเปิดแล้ว โอเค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 เปิด ตุ๊ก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  นี่เลยเอาไปกิน เอาไปกินเลย โอเค โอเคความลับแรกของฉันต้องไปแล้วใช่ไหมงั้นดีกว่า ฉันว่านะ ฉันควรจะติดสติ๊กเกอร์แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะยังไงมันเกิดอะไรเราไม่ได้หรอก ฉันยืนอยู่ตรงนี้นี่แหละก็จะไม่มีใครเห็นฉันรีบออกไปซะฉันจะยืนยั่วฆาตกรอยู่ตรงนี้นี่แหละ ฉลามบกมันยังไม่ได้เลยเหรอพี่ทรงกดนางหม้อแป้งรีบออกไป ออกไปเลย พี่ทรงกดนางหม้อแป้ง อ้า มันมาแล้วมาหาฉันแล้วช่วยด้วยอ่ะไปยังฉลามบกมันไปหรือยัง ฉลามบก ไปแล้วใช่ไหม มันไปแล้วเย้ ดูสิ ฉันเริ่มมิติลับแลพิศวงเป็นว่าเล่นเลยอ่ะฉันพยายามโอ๊ยฉันจะเปิดประตูอีกประตูนึง เปิดได้ไหมนี่ เปิดปิ้ว นี่นี่นี่ตู้สองตาเป็นยังไงล่ะตู้สี่ตาสองตาอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยนี่นี่ หอบหอบหอบเผือด เออไม่อยากก็แก่ก็ลองเงินยิงเออรับเธอจิตฉันเถิดโอ้เมีย ก็แกเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่อาไม่รับเฉยเลย เราต้องรอเขาอีกนานไหม ต้องรอเขาอีกนานไหมอู้อู้ฉลามบุกมันมาอีกแล้วอู้ฉลามบุกมา เรียบทุกคนเขาจะไม่ได้เขาจะได้ไม่เห็นเรา เขาไปแล้ว เหลือเราคนเดียวก็ วิ่งออกไปเลยค่ะวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง ไปแล้ว ไปแล้วจ้า วิ่งให้สุดขีด วิ่ง วิ่ง สุดท้ายก็อยากจะขอบอกทุกคนว่าฝากกดติดตามช่องไอต้าวไอเดนไปไปสตอรี่และก็ทุกช่องเลยนะกีตาร์รักชินามอนด้วยบ๊ายบาย